ช่วง Modern Food Good Kitchen
เอาละค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Modern Food Good Kitchen นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ว่าบอกใบ้ไปแล้วนะคะว่าในช่วงนี้เราจะมีหอยลาย มีเนย มีขนมปัง เมนูของเราก็คือขนมปัง หอยลายอบเนยนั่นเองค่ะ อย่างแรกเริ่มแรกก็ต้องเป็นขนมปังฝรั่งเศสค่ะ ขนมปังฝรั่งเศสเขาจะมาเป็นแบบแถวยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็หั่น อย่าหั่น คือถ้าหั่นตรงมันจะได้แบบเนี่ยค่ะวงวงเล็กหน่อย แต่ถ้าเกิดหั่นเฉียงขวางๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะได้แผ่นที่กว้างสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่รูปแบบเลย การเตรียมงานของเรานะคะ ก็จะมีเนยเค็มทาไปเลยค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ ทาเนยเค็มอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยทำได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วดิฉันขออนุญาตไปเตรียมก่อนที่จะมาผัดเครื่องของหอยลายต่อนะคะ นี่เมื่อกี้ก่อนเริ่มรายการดิฉันเริ่มอุ่นไปบ้างแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ เตรียมประมาณนี้นะคะเครื่องเป็นเครื่องอบทันสมัยมากเลยและใช้งานง่ายค่ะ เสร็จแล้วเอาล่ะ เรามาเตรียมตัวในการทำเครื่องของหอยลายอบเนยกันดีกว่า กระทะอุ่นแล้วนะคะ แล้วก็นำเนยจืดใส่เข้าไปประมาณนี้จากนั้นก็นำเครื่องต่างๆใส่เข้าไปนะคะคุณผู้ชม เมื่อเนยจืดละลายแล้วดิฉันขอใส่กระเทียม ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองสุกอย่างนี้แล้วนะคะ สวยงามขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ หอยลายนะคะ หลายคนบอกว่าจะพอกับขนมปังที่ทำไหม ถ้าเกินก็กินเองค่ะ แล้วก็มีออริกาโน เอาละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ครีมข้นนะคะ พอหอยลายเริ่มสุกได้ที่นะคะ ใกล้ใกล้แห้งนะคะ คุณก็ใส่พาสเล่ไป แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน เอาละค่ะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แห้งสนิทอย่างนี้นะคะ คือยังเหลือนิดๆหน่อยๆ เพื่อจะได้ไปอบต่อ จากนั้นก็มาใส่ในขนมปังนะคะ ไม่ว่าจะดูสวยงามขนาดนี้นะคะ แต่ต้องอบค่ะ อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ เราจะอบกันประมาณห้านาที แล้วเจอกัน
แหมดูคุณบุ๋มของเราในวันนี้ดูท่าทางจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอมีเครื่องครัวสวยๆทันสมัย อย่างเตาอบในวันนี้ที่มีฟังก์ชันมากมายไม่ว่าจะเป็นอบจะปิ้งหรือจะย่าง และยังสามารถปรับอุณหภูมิให้เข้ากับเมนูอาหารที่เราทำในแต่ละเมนูอีกด้วยครับ แหมเตาอบรุ่นนี้เนี่ยทั้งสวยและสะดวกสบายในการใช้งานจริงๆเลยล่ะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยลายอบเนยสวยงามอลังการ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อให้คุณลูกเนี่ยนะคะ ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ เราก็จะใส่ผักโขมผัดกับกระเทียมอย่างเงี้ยนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกผัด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 ผักโขมใช้ระยะเวลาผัดนานนิดนึงนะคะ จะอร่อยมากกว่า เดี๋ยวเราโรยมีโรยหน้าหน่อยพาสลีย์หน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Modern Food Good Kitchen อาหารทำเองง่ายๆ ในเครื่องครัวทันสมัยแบบนี้นะคะ ในช่วงหน้าค่ะ เมนูอร่อยๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบขนมหวานในครอบครัวพาเลสรอคุณอยู่สักครู่ค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดย Hafele Functionality for you.